เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับตัวใหม่นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Mark นะครับผมรุ่นนะครับ AMG นะครับ HD Gen 1 นะครับผม HS นะครับ 4-16 คูณ 44 AOE นะครับ ตัวนี้เส้นเล็งจะเป็นแบบเส้นเล็ง HK นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ รุ่นก็จะบอกตามนี้นะครับ นี่นะครับ เรียกย่อๆก็จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ HS นะครับผม 4-16 คูณ 44 AOE นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่กล่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับผม นี่สวยงามนะครับ Mark นะครับผม ตัวนี้ปรับหลาหน้านะครับ นี่นะครับ ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ จับกระชับมือนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะนูนเว้ามานะครับ ตัวนี้ปรับหลานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 10 หลานะครับ ถึง 100 หลาเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าเลนส์14 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ คอท่อจะอยู่ที่ 25.4 มิลนะครับ เป็นท่อมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้มีไฟ 2 สีนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ ปรับได้ 5 ระดับหรือ 5 สเต็ปความชัดของไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ โดยใช้หกเหลี่ยมกันออกนะครับ ที่แถมไปให้นะครับ นี่นะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเลข serial number ของกล้องนะครับ นี่นะครับ สินค้าของแท้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ซูมได้ 4 ถึง 16 เท่านะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมเส้นเล็งกับไฟในเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับผม เส้นเล็งจะเป็นเส้นเล็งแบบ HK นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมไฟในเส้นเล็งกันนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟในเส้นเล็งนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงข้างตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม นี่สีเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูสีแดงกันนะครับ นี่นะครับ 5 ระดับความชัดของไฟนะครับ นี่นะครับ โฟกัสนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ชัดเจนนะครับผม โอเค เวลาปิดนะครับ ก็จะเป็นตัว G นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว R แบบนี้นะครับ ให้หมุนมาตรงจุด mark ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ตรงสีขาวๆตรงนี้นะครับ เวลาปิดไฟนะครับ โอเคนะครับ ผมเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของของแถมนะครับของกล้องตัวนี้นะครับ ผม กล้องตัวนี้นะครับจะแถมนะครับ ผมท่อลดแสงนะครับ แบบทรงกระบอกนะครับ แถมให้นะครับ ฝากระดก pop-up หัวท้ายแถมให้นะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของใบรับประกันนะครับคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ขาจับรางนะครับ 11 มิลทรงสูงนะครับ พร้อมประแจ L นะครับ หรือหกเหลี่ยมนะครับ ผมแถมให้ฟรีนะครับ ทางร้านนะครับก็จะแถมนะครับระดับน้ำให้นะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับเพื่อนๆพี่นะครับครบพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ 1,650 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมขอย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาท รวมจัดส่งฟรีครับ สินค้ามีรับประกัน 1 เดือนนะครับ หรือ 30 วันนะครับ หากเสียผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ถ้าไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมอย่าลืมเติมแอดกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ